อเมริกา จีน ยุโรปมาออเดอร์สินค้า เอ๊ะ แล้วส่งออกที่ไหนถึงจะปัง อยากส่งออกแบบไม่เสี่ยงอะ
ปรึกษา Exim Bank สิครับ เขามีบริการตรวจสอบความน่าเชื่อถือของผู้ซื้อในต่างประเทศ และบริการประกันการส่งออก
ยังไงอะค่าใช้จ่ายแพงไหม
ถูกมาก เบี้ยประกันเริ่มต้นหลักร้อย สบายใจหายห่วง ถ้าผู้ซื้อไม่จ่าย Exim Bank จ่ายแทน บริการประกันการส่งออกมีหลากหลายรูปแบบ เลือกใช้ได้ตามขนาดธุรกิจ อนุมัติเร็ว ครอบคลุมกว่า 200 ประเทศ ปรึกษา Exim Bank โทร 026172111
ในวันที่ทุกคนกำลังพยายามอย่างหนักเพื่อสู้กับวิกฤตโควิด -19 รฟม.พร้อมเคียงข้างคุณ โดยยังคงดำเนินการมาตรการป้องกันการแพร่ระบาดเชื้อไวรัสโควิด -19 อย่างต่อเนื่อง เว้นระยะห่างทางสังคม สวมใส่หน้ากากอนามัย สแกนแอปไทยชนะ ดาวน์โหลดแอปหมอชนะ แล้วเราจะผ่านวิกฤตครั้งนี้ไปด้วยกัน ด้วยความห่วงใยจากการรถไฟฟ้าขนส่งมวลชนแห่งประเทศไทย รฟม.เรายกระดับชีวิตเมือง
กว่า 108 ปี จากจุดเริ่มต้นของความห่วงใยที่ธนาคารออมสินได้ส่งมอบให้คนไทย ผ่านการปลูกฝังวินัยแห่งการออม ผลักดันทุกความมุ่งมั่นให้มีความหมาย และสานต่อทุกฝันเพื่อส่งต่อความอุ่นใจในทุกช่วงเวลา ขอบคุณที่ให้เราได้เติบโตเคียงคู่ และอยู่เคียงข้างคุณตลอดมา 108 ปี ธนาคารออมสิน ธนาคารเพื่อสังคม
เก็บเบี้ยใต้ถุนร้าน รู้ทันเศรษฐกิจวันนี้ รู้จักใช้ชีวิตอย่างฉลาดเพื่อวันนี้และวันหน้า ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ทาง FM 92.5 MHz
สินเชื่อบ้านธนาคารออมสิน ให้ดอกเบี้ยปีแรกต่ำเพียงร้อยละ 0.5 ผ่อนล้านละ 4,000 บาทต่อเดือน นาน 1 ปี สอบถามโทร 1115
สวัสดีครับท่านผู้ฟังครับพบกันเช่นเคยนะครับกับรายการเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านนะครับวันนี้ก็ตรงกับวันศุกร์ที่ 25 มิถุนายน 2564 นะครับเจอกันเช่นเคยครับกับเรื่องราวที่จะเอามาคุยกันในช่วงแรกของรายการวันนี้ก็จะเป็นช่วงเจาะเศรษฐกิจนะครับเรื่องของการเห็นชอบ กับร่างมาตรฐาน 5 ร่างเกี่ยวกับเห็ดหอมแห้งปาล์มน้ำมันและก็ข้าว จะเป็นอย่างไรนะครับแต่พูดคุยกับคุณพิศาลพงศาพิช เลขาธิการสำนักงานมาตรฐานสินค้าเกษตรและอาหารแห่งชาตินะครับในช่วงเจาะเศรษฐกิจครับส่วนอีกช่วงหนึ่งจะเป็นช่วงเก็บตกเศรษฐกิจนะครับท่านผู้ฟังครับวันนี้วันศุกร์ครับก็เดี๋ยวคุยกันหน่อยเรื่องของการเปิดเมือง100เปิดประเทศนะครับ120 วันผู้ประกอบการเนี่ยต้องเตรียมความพร้อมอย่างไรกันบ้างพูดคุยกับคุณมงคลลีลาธรรมกรรมการธนาคารออมสินและอดีตกรรมการผู้จัดการธนาคารพัฒนาวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อมแห่งประเทศไทยนะครับในช่วงเก็บตกเศรษฐกิจครับ วันนี้รายการ เก็บเบี้ยใต้ถุนร้านเราจะมอบกระเป๋าเดินทางใบใหญ่สวยแล้วก็ทันสมัยนะครับสีสันสดใสทีเดียวจากธนาคารออมสินจำนวน1รางวัลเท่านั้นนะครับให้กับท่านผู้ฟังที่ร่วมสนุกกับทางรายการด้วยการส่ง SMS มาตอบคำถามกันนะครับที่หมายเลข 4221075 4221075 หรือว่าทาง Facebook Live นะครับเข้าไปที่เพจเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านก็ได้เดี๋ยวเราจะใช้ระบบการสุ่มจากคอมพิวเตอร์เพื่อ คัดเลือกรายชื่อผู้โชคดีนะครับวันนี้1ท่าน1รางวัลเท่านั้นส่วนจะเป็นใครเดี๋ยวทางรายการจะติดต่อกลับไปเองนะครับ นอกจากนี้ครับทางรายการได้เพิ่มช่องทางการรับชมย้อนหลังนะครับผ่านทาง YouTube พิมพ์คำว่าเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านและสำหรับท่านผู้ชม Facebook ที่กดไลค์กดแชร์รายการในแต่ละเดือนนะครับทางรายการจะใช้ระบบการสุ่มคัดเลือกผู้โชคดีเดือนละ1ท่านเพื่อมอบของขวัญพิเศษให้กับท่านด้วยนะครับ มาถึงช่วงของกิจกรรมครับให้ข้อมูลกับท่านผู้ฟังก่อนนะครับข้อมูลมีอยู่ว่าธนาคารออมสินครับได้รับมอบนโยบายรัฐบาลในการออกมาตรการพักชำระเงินต้นและดอกเบี้ยเป็นระยะเวลานาน6เดือนนะครับเพื่อให้ความช่วยเหลือกับ ลูกค้า SME ธุรกิจโรงแรมรีสอร์ทเกสต์เฮาส์แล้วก็เซอร์วิสอพาร์ตเมนต์นะครับทวนอีกครั้งครับธนาคารออมสินครับได้รับมอบนโยบายจากรัฐบาลนะครับในการออกมาตรการการพักชำระเงินต้นและดอกเบี้ยเป็นระยะเวลานาน6เดือนด้วยกันเพื่อเป็นการให้ความช่วยเหลือกับลูกค้า SME ในกลุ่มธุรกิจโรงแรมรีสอร์ทเกสต์เฮาส์แล้วก็เซอร์วิสอพาร์ตเมนต์นะครับอย่างใดอย่างหนึ่ง ก็เป็นคำถามครับถามท่านผู้ฟังว่า ธนาคารออมสินนะครับได้รับมอบนโยบายจากรัฐบาลให้ออกมาตรการพักชำระเงินต้นและดอกเบี้ยเป็นระยะเวลานาน6เดือนด้วยกันนะครับเพื่อให้ความช่วยเหลือกับธุรกิจ SME ในกลุ่มอะไรบ้างกลุ่มธุรกิจอะไรบ้างนะครับท่านผู้ฟังตอบมาเป็นกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งก็ได้นะครับเลือกเอาจาก1ใน4นี่แหละครับ ส่งคำตอบมานะครับ SMS 4221075 Facebook Live เข้าไปที่เพจเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านนะครับสำหรับรายชื่อผู้โชคดีประจำวันที่24มิถุนายนเมื่อวานนี้ จากจังหวัดนนทบุรีนะครับขอแสดงความยินดีกับคุณจันฉายแสงเมธาครับมาถึงช่วงข่าวประชาสัมพันธ์นะครับ ธนาคารออมสินได้ออกมาตรการช่วยเหลือธุรกิจท่องเที่ยวโดยเฉพาะผู้ประกอบการ SME ธุรกิจโรงแรมและที่พักนะครับล่าสุด ได้ออกมาตรการยกเว้นการชำระเงินต้นและดอกเบี้ยเป็นระยะเวลานาน 6 เดือนมีผลตั้งแต่งวดเดือนกรกฎาคมจนถึงเดือนธันวาคม 2564 นะครับโดยให้สิทธิ์กับผู้ประกอบการ SME ธุรกิจโรงแรมรีสอร์ทเกสต์เฮาส์และก็เซอร์วิสอพาร์ตเมนต์นะครับที่มีวงเงินสินเชื่อไม่เกิน250 ล้านบาทและมีหนี้ค้างชำระไม่เกิน 90 วันสามารถที่จะแจ้งความประสงค์เพื่อเข้าร่วมมาตรการดังกล่าวได้ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปนะครับที่ธนาคารออมสินทุกสาขาครับหรือว่าที่ศูนย์สินเชื่อธุรกิจลูกค้า SME ที่ได้มีการติดต่อขอสินเชื่อเอาไว้ก็ได้นะครับ หมดเขตแจ้งความประสงค์ในวันที่ 23 กรกฎาคมนี้ซึ่งที่ผ่านมาในธนาคารออมสินได้จัดทำมาตรการเสริมสภาพคล่องด้วยการให้สินเชื่อ ในเงื่อนไขผ่อนปลนกับผู้ประกอบการ SME นะครับธุรกิจท่องเที่ยวอีกหลายมาตรการด้วยกันปัจจุบันจะมีมาตรการอยู่2มาตรการที่ยังคงเปิดรับลงทะเบียนอยู่นะครับอย่างเช่นมาตรการสินเชื่อดอกเบี้ยต่ำ ไม่ต้องมีหลักทรัพย์ค้ำประกันวงเงินให้สินเชื่อสูงสุดนะครับรายละ 500,000 บาทและอีกมาตรการหนึ่งก็คือมาตรการสินเชื่อ SME มีที่มีเงินเหมาะสำหรับธุรกิจท่องเที่ยวนะครับใช้ที่ดินเป็นหลักประกันอัตราดอกเบี้ยปีแรกร้อยละ 0.1 วงเงินให้สินเชื่อสูงสุดสำหรับบุคคลธรรมดารายละไม่เกิน10ล้านบาทนะครับนิติบุคคลรายละไม่เกิน50ล้านบาทสามารถที่จะยื่นขอสินเชื่อได้โดยลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์ของธนาคารออมสินนะครับ www.gsb.or.th หรือติดต่อที่ธนาคารออมสินทุกสาขาทั่วประเทศก็ได้เช่นกันนะครับ เอาละครับ ช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงเจาะเศรษฐกิจนะครับเรื่องของมาตรการ5มาตรการที่ได้มี การให้ความเห็นชอบกันแล้วเกี่ยวกับเห็ดหอมแห้งปาล์มน้ำมันและก็ข้าวนะครับที่มาที่ไปเรื่องนี้เป็นอย่างไรเราไปพูดคุยกับคุณพิศาลพงศาพิชเลขาธิการสำนักงานมาตรฐานสินค้าเกษตรและอาหารแห่งชาตินะครับตอนนี้อยู่ในสายแล้วสวัสดีครับคุณพิศาลครับ
สวัสดีครับคุณธีรพัฒน์ครับสวัสดีท่านผู้ฟังครับ
ครับ ครับ ครับรบกวนคุณพิศาลหน่อยที่มาที่ไปเรื่องนี้นี่เป็นยังไงบ้างครับคุณพิศาลครับ
ครับในเรื่องของการ กำหนดมาตรฐานสินค้าเกษตรนะครับซึ่งเราก็ดำเนินการอยู่ตลอดนะครับไม่ว่าช่วงนี้ช่วงโควิดก็ยังดำเนินการอยู่เพื่อให้มีมาตรฐานสินค้าเกษตรออกมาให้ทางเกษตรกรและผู้เกี่ยวข้องนำไปใช้ปฏิบัตินะครับ
ครับ
ก็ใน เมื่อสัปดาห์ที่แล้วทางคณะกรรมการมาตรฐานสินค้าเกษตรซึ่งจะเป็นกรรมการที่จะพิจารณาให้ความเห็นชอบมาตรฐานที่จะประกาศใช้นะครับ
ครับ
ก็ได้เห็นชอบมาตรฐาน ไป5เรื่องเพื่อให้ประกาศ ให้เกษตรกรเอาไปใช้ต่อไป นะครับซึ่งสรุปโดยรวมก็คือ5เรื่องนี้นะครับจะแยกเป็นมาตรฐานที่เป็นสเปคของตัวสินค้าเกษตร
ฮะ ครับ
หนึ่งเรื่องก็คือมาตรฐานเห็ดหอมแห้งนะครับแล้วก็จะเป็นมาตรฐานที่เกี่ยวกับหลักเกณฑ์การปฏิบัติที่ดีในการผลิตสินค้าเกษตรและอาหารอีก4ฉบับนะครับ
ครับ ครับ
ผมขออนุญาตเล่าสั้นๆทั้ง5เรื่องว่ามันเกี่ยวกับอะไรบ้างนะครับ
เอาไล่เรียงเลยก็ได้ครับคุณพิสารนะไม่เป็นไรครับมีเวลาครับเชิญครับเชิญครับ
ได้ครับ ครับฉบับแรกเรื่องของเห็ดหอมแห้งนะครับเนื่องจากว่า
ครับ
มาตรฐานที่เกี่ยวกับเห็ดเนี่ยเราออกมาแล้ว7ฉบับนะทั้งยกตัวอย่างเช่นเห็ดเข็มทองเห็ดกระดุมเห็ดนางรมอะไรเงี้ยนะครับรวมทั้งเห็ดหอมสดด้วย
ครับ อืม
นะครับแล้วในขณะที่เห็ดหอมแห้งเนี่ยยังไม่ได้ออกมานะครับ
ครับ
ก็มองว่าเห็ดหอมแห้งเป็น เห็ดที่สำคัญนะครับแต่ว่าส่วนใหญ่ที่ผ่านมาเนี่ยเรา import เข้ามาเรานำเข้านะครับเพราะว่าบ้านเรายังผลิตเห็ดหอมแห้งไม่ค่อยได้นำเข้ามาปีหนึ่ง300กว่าล้านบาท
ครับ
นะครับ
เราไม่มีวัตถุดิบเลยฮะคุณวิสารนะ
ก็ ครับจริงๆเราเพาะแล้วก็ขายเห็ดหอมสดได้นะส่วนใหญ่ทางภาคเหนือนะครับ
ใช่ใช่ ครับครับ
เพียงแต่ว่า ส่วนใหญ่ผู้เพาะเห็ดหอมบ้านเราจะขายเป็นเห็ดหอมสดมากกว่าอาจจะเป็นเรื่องของ
อ๋อ
ตลาด เห็ดหอมสดมันอาจจะได้ราคาดี ตอบกับสเปคของเห็ดหอมสดที่ทำมาอาจจะยังไม่ค่อยเหมาะจะไปทำแห้งนัก
ครับ
นะครับส่วนใหญ่ก็นำเข้าแต่ว่าเราก็กำหนดเกณฑ์ตรงนี้ขึ้นมาที่จะใช้ทั้ง ตรวจสอบมาไว้ควบคุมตรวจสอบคุณภาพเห็ดหอมแห้งที่นำเข้าด้วยแล้วก็
อืม
เอาไปพัฒนาให้ผู้ผลิตบ้านเราสามารถทำให้เป็นเห็ดหอมแห้งได้จะได้แข่งขันกับที่นำเข้าได้ด้วย
ฮะครับ
นะครับ
ครับ
อันนั้นเป็นฉบับแรกนะครับ ส่วนอีก4ฉบับที่ว่าเป็นมาตรฐานการปฏิบัติที่ดีในการผลิตนะครับทั้ง4ฉบับเนี่ยเป็นการทบทวนมาตรฐานเก่าที่เคยประกาศไปแล้วนะครับเพื่อให้มันมีเกณฑ์มีอะไรที่เหมาะสมทันสมัยในการปฏิบัติมากขึ้นนะครับอันแรก มีฉบับหนึ่งจะเกี่ยวกับการปฏิบัติที่ดีทางการเกษตรนะครับ
ครับ
ที่เราเรียกว่า GAP นะครับก็เป็น
GAP อืม
GAP สำหรับปาล์มน้ำมันซึ่งปาล์มน้ำมันเนี่ยบ้านเราปลูกประมาณ6ล้านกว่าไร่
ครับ
นะครับที่ผ่านมาก็ เกณฑ์ส่วนใหญ่จะเน้นไปที่เรื่องของ คุณภาพกับ
ครับ
เรื่องความปลอดภัยของปาล์มน้ำมันเพื่อเอาไปทำอาหารนะครับแต่ว่าภายหลังเนี่ยพวกต่างประเทศหรือว่าพวกทางผู้รับซื้อก็จะเพิ่มเติมความต้องการว่าอยากจะได้ เกณฑ์ความปลอดภัยที่เข้มงวดขึ้นนะครับรวมทั้งเกณฑ์ด้านสิ่งแวดล้อมเรื่องความยั่งยืนในการผลิตนะเราก็อัปเดตเกณฑ์
ครับ
GAP น้ำมันให้มันเหมาะสมกับความต้องการตลาดมากขึ้น
อืมครับ
นะครับ ครับถัดมาอีก3ฉบับจะเป็นเกณฑ์ปฏิบัติเหมือนกันแต่เป็นเกณฑ์ปฏิบัติสำหรับผู้ผลิตระดับที่เป็นโรงงานหรือผู้ประกอบการนะครับ
ครับ
ฉบับหนึ่งเฉพาะสำหรับโรงสีข้าว ซึ่งโรงสีข้าวบ้านเราเนี่ยประมาณ 2-3 หมื่นโรง นะครับส่วนใหญ่เป็นโรงขนาดเล็ก ที่ผ่านมาเราออกมาตรฐานเป็นโรงสีอย่างเดียวนะครับแต่ว่า
เป็นอุตสาหกรรมเลยใช่ไหมฮะนั้น
ครับ
อืม
นะครับ แต่ว่าจริงๆแล้วโรงสีเนี่ยมันมีทำกัน2ประเภทประเภทหนึ่งคือสีอย่างเดียว นะครับกับอีกประเภทหนึ่งเขาเรียกว่าโรงปรับปรุงสภาพข้าวก็คือรับเอาข้าวที่ โรงอื่นสีมาแล้วนะฮะมาทำให้คุณภาพดีขึ้นคัด เกรดคัดเมล็ดแล้วก็บรรจุอีกทีหนึ่งนะครับเราก็เลยปรับปรุงมาตรฐานนี้ให้มันครอบคลุมทั้ง2กิจกรรมก็คือทั้งสีด้วยทั้งปรับปรุงสภาพข้าวด้วยนะครับแล้วก็จะได้ให้โรงสีเนี่ยรับไป ปฏิบัติต่อไปเพราะว่าไอ้พวกข้อปฏิบัติต่างๆสำหรับโรงสีกับโรงปรับปรุงสภาพข้าวเนี่ยมันไม่ค่อยจะเหมือนโรงงานอุตสาหกรรมอื่น นะมันค่อนข้างต้องการเกณฑ์เฉพาะของมันนะครับ
มีอะไรพิเศษ
ครับนะเพราะว่าถ้าไปเอาเกณฑ์เหมือนโรงงานแปรรูปอาหารอื่นมาใช้อาจจะทำยากนะครับ
ครับครับ
ครับอีก2ฉบับ เป็นมาตรฐาน อันหนึ่งเป็นเรื่องหลักการทั่วไปทางสุขลักษณะอาหารที่เราเรียกว่า หลักเกณฑ์ทางสุขลักษณะที่ดีสำหรับโรงงานอุตสาหกรรมอาหารนะจะเรียกว่า
ครับ
GHP หรือ Good Hygienic Practice นะครับเป็นหลักเกณฑ์กลางๆที่อุตสาหกรรมอาหารทุกประเภท เหมาะสมที่ควรจะเอาไปปฏิบัตินะครับอีกฉบับหนึ่งเราเรียกว่า หลัก ระบบการวิเคราะห์อันตรายและจุดวิกฤตที่ต้องควบคุมสำหรับอุตสาหกรรมอาหารนะครับที่เรียกภาษาอังกฤษว่า HACCP นะฮะ ถ้าในวงการอุตสาหกรรมอาหารจะคุ้นเคยดีเพราะว่าส่วนใหญ่จะเอามาตรฐานนี้ไปใช้ นะครับทั้งสองอันเนี้ยเป็นมาตรฐานสากลคือทั่วโลกเอาไปใช้นะครับแล้วเราก็ออกเป็นมาตรฐานมกส.ของเราตั้งแต่ปี
อืม ครับ
2550จริงสองฉบับนี้ นะครับ ก็ใช้กันมาเรื่อยนะมีอุตสาหกรรมบ้านเราได้รับการรับรอง ไม่ต่ำกว่า 3,000 โรงงาน
ครับ
นะครับ คราวนี้ทางสากลคือทางโคเด็กซ์เขาออกฉบับใหม่เมื่อปี 63 ปลายปีที่แล้วนะครับเราก็เลยต้องอัปเดตของเราเพื่อให้สอดคล้องกับสากลก็ออกมาเป็นเวอร์ชันใหม่ของเราเหมือนกันก็คือ 2564 นะครับก็เพื่อที่จะเอาไปส่งเสริมให้อุตสาหกรรมใช้ตรวจสอบรับรองต่อไปครับ
อืมครับ ครับเชิญต่อเลยให้คุณพิจารณ์เชิญนะ
อันนี้ ก็บรีฟโดยรวมสำหรับ5ฉบับซึ่ง5ฉบับนี้เราออกมาเป็นมาตรฐานสมัครใจ
อ๋อ
นะครับไม่ได้บังคับให้ต้องปฏิบัติตามแต่ว่าส่วนใหญ่ก็ ถ้ามีความพร้อมก็จะมาขอการตรวจสอบรับรองเพื่อขอใบรับรองตามมาตรฐานนี้ครับ
ครับถ้างั้นหลักปฏิบัติต้องทำยังไงฮะ
ครับ นะครับ process ก็คือ เดี๋ยวทั้ง5ฉบับเนี้ยนะครับก็จะเสนอทางรัฐมนตรีกระทรวงเกษตรเพื่อลงนาม
ครับ
ประกาศมาตรฐานนะครับลงราชกิจจาอะไรไปตาม process นะครับ ตอนนี้ มาตรฐานฉบับแรกเห็ดหอมแห้งก็จะเอาไปใช้เป็นเกณฑ์ในการผลิตการค้าไปนะครับไม่ได้อาจจะไม่ได้เอาไปใช้รับรองโดยตรงนะครับแต่ว่าอีกปีฉบับหลังเนี่ยจะเอาไปใช้ตรวจสอบรับรองซึ่ง
อ่าฮะครับ อืม
อย่างที่เรียนตอนต้นว่ามันเป็นการทบทวนมาตรฐานเดิมเพราะนั้นมันจะมีผู้ ที่ได้รับใบรับรองอยู่แล้วนะอย่างเช่น
ใช่
GAP ปาล์มน้ำมันก็เคยได้รับอยู่แล้วหรือว่า GMP โรงสีข้าวหรือว่าสองฉบับหลังที่เป็นเรื่อง เกณฑ์ปฏิบัติสำหรับโรงงานอุตสาหกรรมนะครับเพราะนั้นเราก็จะมีระยะปรับเปลี่ยนไว้ให้ นะครับแต่ละฉบับอาจจะกำหนดระยะปรับเปลี่ยนต่างกันไปบ้างนะฮะซึ่งก็จะดูได้
อืม
ในประกาศข้างในนะครับแต่โดยรวมๆก็คือใครที่ได้รับใบรับรองเดิมอยู่แล้วนะครับใบรับรองเดิมก็ยังคงอยู่ไปได้จนสิ้นอายุใบรับรองแล้วพอมาต่อ
อ๋อ
อายุใบรับรองใหม่
ครับ
ก็จะเข้าสู่มาตรฐานเวอร์ชันใหม่นะครับส่วนใครที่ ระหว่างนี้ ลูกค้าใหม่นะเจ้าใหม่ที่อยากจะขอใบรับรองก็อาจจะสามารถเลือกได้ในช่วงระยะปรับเปลี่ยนประมาณสักปีหนึ่งเนี่ยว่าอาจจะขอใบรับรองตามมาตรฐานฉบับเก่าเพราะว่ายังไม่พร้อมเข้าฉบับใหม่หรือถ้าใครพร้อมก็เข้าฉบับใหม่เลย
อืม ครับ
นะครับ แต่ว่าหลังจากพ้นปีหนึ่งไปอย่างเช่นพอปี65ไปนี้ก็จะเน้นให้ใช้ฉบับใหม่เป็นหลักๆครับ
ครับครับนั่นแปลว่าต้องมีการปรับเปลี่ยนใช่ไหมฮะสำหรับเกษตรกร
ใช่ครับทั้งเกษตรกรด้วยทั้งโรงงานอุตสาหกรรมอาหารสำหรับ3ฉบับหลังด้วยครับ
ครับ คำถามคือทำไมเราต้องมีมาตรฐานนะคุณพิศาลนะ
ครับ นะฮะมาตรฐานนี้จริงๆก็ใช้เพื่อทั้งยกระดับ การผลิต
ครับ
นะไม่ว่าจะเป็นระดับเกษตรกรหรือระดับโรงงานให้ มีคุณภาพให้มีความปลอดภัยให้มี ระดับที่สามารถไปแข่งขัน กับเขาได้นะ
ครับ
เริ่มตั้งแต่แข่งขันในตลาดบ้านเรานะ จน ดีหน่อยนะยกระดับสูงขึ้นมาก็สามารถไปแข่งขันในตลาดโลกได้เพราะว่าปัจจุบันเนี้ยการค้า
อืม
พวกสินค้าเกษตรและอาหารมันไปทั่วโลกนะฮะและทั่วโลกก็จะมีเกณฑ์ความต้องการต่างๆนะครับเมื่อก่อนเกณฑ์ความต้องการบอกว่าเน้นคุณภาพกับความปลอดภัย
ใช่ครับ อ่าครับ
นะครับหลังๆมันเริ่มมีเกณฑ์อื่นๆเข้ามานะมีเรื่องสิ่งแวดล้อมเข้ามามีเรื่องแรงงานเข้ามานะครับถ้าเราจะขายเขาเราก็ต้องทำให้มันครอบคลุมต่างๆเหล่านี้ได้ครับ
อืม ครับครับแสดงว่ามาตรฐานที่เรากำหนดเอาไว้เป็นมาตรฐานผมใช้คำว่าขั้นต่ำได้ไหมฮะคุณพิศาลเนี่ย
ก็ใช่ครับ
ขั้นต่ำแต่สูงกว่านี้ก็ดีเป็นเรื่องที่ดีเลยถ้าทำได้
นะครับ สูงกว่านี้ก็ดีเพราะนั้นยกตัวอย่างเช่นเราออกมาตรฐานเนี่ย เอาง่ายๆอย่างเช่นเรื่อง
ครับครับ
GAP ข้าว
GAP
นะ GAP ข้าวเราออกมาตรฐานมา10
ข้าว
กว่าปีแล้วอันนั้นเรียกว่าเป็นขั้นต่ำก็คือเน้นเรื่องคุณภาพกับความปลอดภัยของข้าว
ครับ อืม
นะครับตอนนี้ทางทั่วโลกก็คือทางสหประชาชาติก็มีออกมาตรฐานอันหนึ่งมาเรียกว่าข้าวยั่งยืน
ข้าวยั่งยืนครับ
Sustainable Rice นะฮะ
อืม
ซึ่งอันนั้นอาจจะเรียกว่าเป็นขั้นสูงขึ้นมาก็คือนอกจากคุณภาพความปลอดภัยแล้วจะไปดูเรื่องสิ่งแวดล้อมดูเรื่องลดโลกร้อนดูเรื่อง อะไรต่างๆซึ่ง ตลาดระดับสูงเขาอยากได้
ครับ
นะครับเพราะนั้นเราก็จะออกมาตรฐานข้าวยั่งยืนอีกฉบับหนึ่งมีให้เลือกเพราะนั้น
ครับ
GAP ชาวนาก็จะเลือกได้ว่าเอาขั้นต่ำคือ GAP หรือว่าจะ ระดับสูงหน่อยก็คือไปถึงข้าวยั่งยืนอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
อืมก็ได้เลย
ครับ
อ๋อครับอันนี้อย่างเนี้ยพอมีมาตรฐานเสร็จปุ๊บเนี่ยเวลาต่างประเทศที่เขาสนใจเขาอยากจะได้สินค้าของเราเขาก็ไม่ต้องคิดมากใช่ไหมฮะโดยหลักการ
ใช่ครับเขาก็เลือกซื้อนะบางประเทศอย่างเช่น
อืม ครับ
ทางจีนหรือว่าทางยุโรปเนี่ยเวลาเขาซื้อผักผลไม้เรา
ครับ
นะครับเขาก็เน้นเลยบอกว่าเอาให้มาจากสวน นะหรือว่าโรงคัดบรรจุนะทั้งสวนและโรงคัดบรรจุที่ได้มาตรฐานสวนต้องเป็นมาตรฐาน
ครับ
GAP ถ้าโรงคัดบรรจุที่เป็นมาตรฐาน
อืม
GMP อะไรเงี้ย นะครับเขาก็เจาะจงมาเลยครับ
อืม แล้วใครเป็นคนรับรองใครเป็นคนออกแก๊ปอะไรที่ว่านี่ฮะ
ครับ รับรองที่ผ่านมานี่ ส่วนใหญ่นะที่ผ่านมาส่วนใหญ่จะเป็นหน่วยรับรองภาครัฐ
ครับ
อย่างเช่นทางด้านพืชจะเป็นกรมวิชาการเกษตรเป็นข้าวเป็นกรมการข้าวนะหรือว่าเนื้อสัตว์เป็นกรมปศุสัตว์อะไรเงี้ยนะครับ
อืม ครับ
แต่ว่าตอนนี้เราก็เริ่ม ดำเนินการคู่ขนานไปก็คือถ่ายโอนภารกิจการตรวจรับรองให้หน่วยรับรองภาคเอกชนที่เราขึ้นทะเบียนรับรองความสามารถของเขาไว้ด้วยนะครับเพราะนั้นตอนนี้
ครับ
การขอการตรวจรับรอง ต่างๆเนี่ยอาจจะเลือกได้ว่าจะขอจากหน่วยรับรองภาครัฐ
อืม
หรือว่าไปขอ ถ้าอยากจะได้เร็วหน่อยนะฮะไม่ต้องรอคิวนานก็ไปขอหน่วยรับรองภาคเอกชนก็จะเร็วหน่อยนะครับ
ก็ได้ อ๋อ ครับครับแต่แสดงว่าไม่ใช่ว่าอยู่ดีๆจะไปขอเขาก็ต้องมีการตรวจสอบมีการวางมาตรการมีตัวชี้วัดอะไรด้วยใช่ไหมฮะคุณพิสารนะ
ใช่ครับอย่างเช่น มาตรฐาน GAP ปาล์มน้ำมัน
อ่าครับ
นะครับมันก็จะมีเกณฑ์ หลายข้อนะครับสวนปาล์มที่อยากจะได้มาตรฐาน นะจริงๆก็ต้องเอามาตรฐานไปศึกษาหรือไปพัฒนาไปปรับปรุงก่อนนะซึ่งจริงๆทาง
ครับ
กรมส่งเสริมการเกษตรหรือว่าหน่วย ในพื้นที่นะทางเกษตรจังหวัดเกษตรอำเภอก็พร้อมจะให้คำแนะนำพัฒนานะเมื่อ
ฮะ
ปรับปรุงกระบวนการผลิตแล้วก็เข้ามาสู่การขอใบรับรองได้ครับ
ครับ อ๋อแต่ผมสมมตินะครับคุณพิสารนะเกิดสมมติว่าเราเป็นสมาชิกสหกรณ์ในแห่งใดแห่งหนึ่งแล้วก็เขาเอาแนวคิดตรงนี้ไปใช้ในการที่จะให้สมาชิกของเขาเนี่ยได้ผลิตสินค้าเกษตรขึ้นมาภายใต้มาตรฐานที่สหกรณ์เขาเป็นผู้ดูแลอยู่ด้วยอะไรด้วยเนี่ยมันจะช่วยแบ่งเบาภาระลงไปได้เยอะไหมครับคุณพิสารนะ
ครับ ครับตรงนี้ได้นะฮะคือเราตอนนี้เรากำลังออกรูปแบบหนึ่งก็คือเราอยากจะให้กลุ่มนะไม่ว่าจะเป็นสหกรณ์หรือว่าเป็น โรงงานอุตสาหกรรมที่เขามี contract farm เกษตรกรที่เป็นลูกไร่เป็น contract farm นะฮะ
ครับ
เป็นผู้ช่วยดูแลให้เกษตรกรที่เป็นสมาชิกนะเพราะนั้นทางกลุ่มสหกรณ์หรือว่าทางโรงงานอุตสาหกรรม นะครับก็ จะเอาแนวทางเนี้ย
อืม
ไป ช่วยส่งเสริมไปแนะนำไปพัฒนาเสร็จแล้วเขาก็จะมีการตรวจประเมินเบื้องต้นให้เกษตรกรที่เป็นสมาชิกของเขา
ฮะ
นะครับก็จะแบ่งเบาภารกิจของภาครัฐที่จะช่วยในการตรวจสอบรับรองไปด้วยและกลุ่มเขาก็จะดูแลกันใกล้ชิดด้วยครับ
อ๋อ ครับเราก็ไม่ต้องห่วงว่าของเราเนี่ยจะมีปัญหาไหมไม่ต้องมานั่งเครียดแต่ละวันแต่ละวันเพราะสหกรณ์จะคอยดูแลตรงนี้ด้วยนะฮะให้ได้มาตรฐานตรงนี้ไปอืมครับเอาละน่าสนใจเพราะฉะนั้นตอนนี้ขั้นตอนของการที่จะประกาศยังเป็นร่างอยู่ใช่ไหมฮะคุณพิสารฮะ
ใช่ครับ ใช่ครับ ครับเป็นร่างอยู่ครับจนกว่าจะรัฐมนตรีจะลงนามประกาศแล้วก็ลงราชกิจจาซึ่งคาดว่าภายในอีกสัก1
เป็นร่างอยู่ ครับ
เดือนข้างหน้าก็น่าจะเรียบร้อยพร้อมเอาไปใช้งานครับ
ครับ ครับเอาละเพราะฉะนั้นก็ติดตามกันมีอะไรจะฝากไหมครับเพิ่มเติมเชิญครับคุณพิศาลครับ
ครับก็ทั้งเกษตรกรด้วยทั้งผู้ประกอบการที่อยู่ในวงการอุตสาหกรรมอาหารนะครับก็ พยายามเอามาตรฐานที่เกี่ยวข้องกับ สาขาของท่านเนี่ยเอาไปส่งเสริมเอาไปพัฒนาปรับปรุง นะครับรวมทั้งเมื่อมีความพร้อมก็มาขอใบรับรองนะครับเพื่อทำให้ท่านมีความสามารถในการแข่งขันในตลาดทั้งในประเทศและตลาดโลกได้อย่างดีครับ
ครับได้ครับเอาละครับวันนี้รบกวนแค่นี้ก่อนนะครับขอบพระคุณมากครับคุณพิศาลครับขอบพระคุณครับ
ครับผมครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับกับคุณพิศาลพงศาพิชนะครับเลขาธิการสำนักงานมาตรฐานสินค้าเกษตรและอาหารแห่งชาตินะครับในช่วงเจาะเศรษฐกิจท่านผู้ฟังครับ เดี๋ยวกลับมาช่วงหน้านะครับจะเป็นช่วงเก็บตกเศรษฐกิจครับวันนี้เรื่องของผู้ประกอบการนะครับจะต้องเตรียมพร้อมรับมือกับนโยบายเปิดประเทศไทย120วันภายใน120วันอย่างไร พูดคุยกับคุณมงคลลีลาธรรมนะครับกรรมการธนาคารออมสินและอดีตกรรมการผู้จัดการธนาคารพัฒนาวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อมแห่งประเทศไทยนะครับในช่วงเก็บตกเศรษฐกิจครับส่วนคำถามวันนี้เราถามท่านผู้ฟังว่าธนาคารออมสินนะครับได้รับมอบนโยบายจากรัฐบาลในการออกมาตรการพักชำระเงินต้นและดอกเบี้ยเป็นระยะเวลานาน6เดือนเพื่อเป็นการให้ความช่วยเหลือกับลูกค้า SME นะครับคำถามคือ ลูกค้า SME ที่ว่านี้เนี่ยนะครับเป็นกลุ่มธุรกิจอะไรบ้างให้บอกมากลุ่มใดกลุ่มหนึ่งก็ได้นะครับมีทั้งหมด4กลุ่มด้วยกันหรือว่าท่านจะตอบทั้งหมดเลยก็ได้แล้วแต่ท่านนะครับส่งคำตอบมาที่ SMS ครับหมายเลข 4221075 4221075 หรือว่าทาง Facebook Live เข้าไปที่เพจเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านก็ได้นะครับเดี๋ยวเราพักกันตรงนี้ครับสักครู่ครับ